สวัสดีครับเรามาพบกับผมมิกซ์กิ ครับ และวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนเล่นกีตาร์ และแน่นอนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐาน หรือไม่ก็สำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะครับ แน่นอนว่ามีเพลงแน่นอนก็คือ เพียงแค่คุณฝึกสี่คอร์ดนี้ คุณสามารถเล่นได้โอ้โหเป็น เป็นเป็นล้านเพลงอ่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณ หาเจอหรือเปล่านะครับก็จะมีคอร์ด คอร์ดอะไรครับคอร์ด G คอร์ด D คอร์ด E minor และก็คอร์ด C ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าคอร์ดนอกนะครับ ซึ่งคอร์ด C อ่ะก็จะยากหน่อย งั้นเราไป ดูกันเลย นี่นะครับ ก่อนอื่นคุณต้องมีกีตาร์ก่อน หรือไม่คุณไปยืมจากเพื่อนมาก็ได้ หรือไปยืมจากแฟนคุณมาสักคนหนึ่งอ่าง่ายๆคือขอเป็นกีตาร์หกสายนะครับก่อนอื่นคุณต้องตั้งสาย ย้ำว่าต้องตั้งสายหรือไม่คุณสามารถโหลดแอปนี้ได้ Guitar Tuner อย่า หลังจากโหลดเสร็จได้ละโหลดเสร็จได้ไรอะหลังจากโหลดเสร็จแล้วเราก็ เริ่มกันเลย คอร์ดแรกนะครับเป็นคอร์ด G นี่นะครับ ผมจะนับเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หนึ่งเป็นนิ้วชี้นะครับ สองเป็นนิ้วกลางสามเป็นนิ้วนางและสี่เป็นนิ้วก้อย ครับผม ก็ก่อนอื่นเราเอานิ้วที่สองนะครับกดไปที่บาร์ที่สาม เส้นที่หก จะได้เสียงนี้เลยเสียงนี้นะ ฟังนะเสียงนี้ และนิ้วที่หนึ่งกดไปที่บาร์ที่สองสายที่ห้า อ่า เรียบร้อยนะครับ และเราก็เอานิ้วนาง หรือไม่ก็นิ้วที่สามของเรากดไปที่บาร์ที่สามเส้นที่หนึ่ง ใช่ ครบกันยังโอเคครับซึ่งเบสคอร์ด G เป็นคอร์ดที่เป็นเส้นหกนะครับ ก็ไปดีดกันเลย ว้าว เอาให้ได้เสียงแบบนี้นะครับ yeah ถ้าได้คอร์ดนี้แล้วเราไปคอร์ดที่สองเลยคอร์ดที่สองเป็นคอร์ด อย่าคอร์ด D ก็คอร์ด D นะครับ เอานิ้วที่หนึ่งนะครับ นิ้วหรือนิ้วชี้กดไปที่บาร์ที่สองบาร์ที่สอง บาร์ที่สองสายสามครับ แล้วก็ นิ้วที่สองกดไปที่บาร์ที่สองสายหนึ่งอย่างนี้เลย แล้วก็ แล้วก็เอานิ้วที่สามกดไปที่บาร์ที่ บาร์ที่สามสายสามเอ้ยบาร์ที่สามสายสองครับ อันนี้เขาเรียกว่า D เบสของมันเป็นเส้นสี่นะครับ ก็ดีดเลย อ่า เอาให้ได้เสียงแบบนี้นะ ไม่ได้ ทักมาเจอผมแน่ <laughs> ครับ ก็ไปดูคอร์ดที่สามกันเลย คอร์ดที่สามเป็นคอร์ดอะไรเอ่ย ใช่ครับ คอร์ด E minor เก่งมาก ก็คอร์ด E minor จับง่ายที่สุดในเหล่าบรรดาคอร์ดทั้งหมดแล้วครับ แค่นี้ หรือเป็น I love you นี่ไง ก็เป็นนี้นะครับ นี่ นิ้วที่สองหรือนิ้วกลาง ไปตรงสายห้าบาร์สอง นิ้วที่สามหรือนิ้วนาง ไปที่สายสี่บาร์สอง โอเค แล้วไปดีดกันเลย โอเค ไหนไหนไหนมีใครได้หรือเปล่า ก็ อันนี้เป็นคอร์ดที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ เอาเสียงแบบนี้นะครับ เสียงแบบนี้ ก็อ่าไปคอร์ดที่สี่กันต่อเลย คอร์ดที่สี่เป็นคอร์ด ใช่ครับ คอร์ดที่สี่เป็นคอร์ด C ก็ไปดูกันนะครับ คอร์ด C ก็จะเป็น สายสองบาร์หนึ่งเอานิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้สายสองบาร์หนึ่ง แล้วก็ สาย สี่บาร์สอง แล้วก็สายห้าบาร์สาม ครับผม เบสของคอร์ดนี้อยู่ที่ สายห้านะครับ ก็เอาให้เสียงแบบนี้นะ ย่อไหนมีใครได้หรือเปล่า <laughs> ใครได้ก็คอมเมนต์นะ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็ เพลงที่แนะนำในสี่คอร์ดนี้นะครับ ก็เป็นเพลงฝั่งขวา ก็ผมร้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ก็ นิดนึง และฝั่งขวานะครับ ขวามือ อันนี้เป็นขวามือนะครับ ซึ่งภาพผมถ่ายจากกล้องหน้ามันเลยเป็นฝั่งซ้าย ขวามือนะครับ เวลาติด ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ครับ เวลาลงเราใช้นิ้วชี้ และขึ้นใช้นิ้วโป้ง ย้ำ ลงนิ้วชี้ ขึ้นนิ้วโป้ง ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง อ่า get ไหม ก็ ไปเริ่มเพลงกันเลย อ่าอ่าฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงเธอไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงเธอไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl เป็นไงบ้างครับสำหรับคนที่เข้ามาดู ได้ความรู้ไปกันบ้างหรือเปล่า ได้ความรู้กันไปบ้างไหมครับ ใครที่ ต้องการให้ผมสอนอะไรอ่ะ สามารถคอมเมนต์นะครับ ถ้าผม รู้หรือไม่คุณคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปหาความรู้มาให้คุณ อย่าและวันนี้อ่ะ สี่คอร์ดนี้คุณสามารถไปต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ ผม Mix Mixing Song อ่ะคิดชื่อตรงคิดชื่อสดตรงนี้แล้วกัน Mix เซิงซองแล้วกัน <laughs> อย่า Mix เซิงซองขอลากันก่อน bye bye.